สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับสูตรคำนวณหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ เลขท้ายครับผม อันนี้เป็นสูตรชุดที่ 3 แล้วนะครับ เลข 3 ตัวนะครับ ใช้อ้างอิงจากการไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าตำราตรวจนะครับ จะไม่ตรงกันนะครับ สลับกันนะครับ มาเริ่มที่รอบที่ 1 นะครับ ของหลัก 10 นะครับ ใช้หลักพันครับ หลักพันคือ 4 บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างเราคือ 5 บวกด้วยหลักร้อยครับ ครั้งที่ 2 ได้ 3 แล้วก็บวกด้วยหลัก 10 ครับ ครั้งที่ 3 คือ 7 นะครับ บวกกันนะครับ เท่ากับ 19 เหมือนเดิมครับ ดึงเลขท้ายครับ 9 นะครับ จากสูตรนะครับ เป็น 9 1 2 6 7 8 ต่อมาก็รอบที่ 2 นะครับ ใช้หลัก 10 บนครับ 10 บนก็คือ 9 บวกด้วย 10 บนครับ อีก 1 ครั้งครับ 9 บวกด้วยหลักหน่วยครับ ครั้งที่ 2 คือ 7 นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่ 2 อีก 1 ครั้งครับ ก็ได้ 7 ครับ บวกกันนะครับ เท่ากับ 32 ดึงเลขท้ายมาคือ 2 นะครับ จากสูตรนะครับ 2 รอบที่ 2 ของหลัก 10 นะครับ คือ 3 4 5 6 7 0 ต่อมาครับ รอบที่ 3 นะครับ ใช้หลัก 10 บนนะครับ 10 บนเราคือ 9 นะครับ บวกด้วยหลักร้อยนะครับ ครั้งที่ 2 คือ 3 แล้วก็หลักร้อยครั้งที่ 2 อีก 1 ครั้งครับ 3 บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่ 4 ได้ 5 นะครับ บวกกันครับ เท่ากับ 20 ดึงเลขท้ายมานะครับ เป็น 0 นะครับ เลขท้าย ดูสูตรครับ เป็น 0 1 2 4 7 9 ครบทั้ง 3 รอบนะครับ ชนเลขครับ ดูรอบแรกนะครับ 9 1 2 6 7 8 รอบที่ 2 นะครับ 3 4 5 6 7 0 นะครับ รอบสุดท้ายครับ 0 1 2 4 7 9 ทำการหาเลขเด่นนะครับทั้ง3ชุดนะครับที่เราคำนวณไว้นะครับ ดูตัวแรกนะครับดู9นะครับ9ไม่มานะครับ1ครับ ไม่มาครับ2ไม่มาเลยครับ6ไม่มานะครับ7มานะครับ1ตัวครับเพิ่งจะมาครับหลัก10 8ครับ8ไม่มานะครับคำนวณรอบนี้นะครับชุดที่3นี้นะหลัก10ครับได้มา7นะครับตัวเดียวนะครับผม มาดูหลักหน่วยกันต่อเลยนะครับ3รอบเหมือนเดิมนะครับรอบแรกครับใช้หลักแสนครับ คือ3บวกด้วยหลัก10ครับครั้งที่1คือ5บวกด้วยหลักร้อยครับครั้งที่2เป็น3บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่2นะครับ คือ7บวกกันนะครับเท่ากับ18ดึงเลขท้ายนะครับ8ดูสูตรก่อนนะครับเท่ากับ8 0 2 4 5 6รอบที่2นะครับใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นคือ8บวกด้วยหลักหน่วยบนครับหน่วยบนก็คือ5บวกด้วยหลักหน่วยล่าง ก็ได้5นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครับครั้งที่4คือ6บวกกันนะครับเท่ากับ24ครับ ดึงได้ท้ายครับ4ครับเทียบสูตรนะครับเป็น6 8 9 0 2 3ต่อมาครับรอบที่3นะครับใช้หลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนเรา คือ3นะครับ บวกด้วยหลัก10นะครับครั้งที่1คือ5นะครับ บวกด้วยหลักร้อยครับครั้งที่3ได้8ตามด้วยหลักร้อยครั้งที่3อีก1ครั้งนะครับก็คือ8บวกกันนะครับเท่ากับ24ครับ ดึงเลขท้ายมาครับ4นะครับอันนี้สูตรของ4รอบที่3ของหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้เป็น4 5 6 7 1 3ทำการชนเลขนะครับชุดแรกนะครับ8 0 2 4 5 6รอบที่2นะครับ6 8 9 0 2 3รอบที่3ครับ4 5 6 7 1 3 เหมือนเดิมครับ ชนเลขครับ หาเลขเด่นนะครับ ของหลักหน่วยครับ รอบนี้ เลขแรกครับ 8 ครับ 8 มาไม่ครบนะครับ 0 ครับ ไม่มาครับ 2 ไม่มานะครับ 4 ไม่ครบครับ 5 ครับ ไม่มานะครับ ตัวสุดท้ายครับ 6 ครับ มาแล้วนะครับ 1 ตัวครับผม หลักหน่วยนะครับ คือ 6 นะครับผม ตัวเดียวเลยนะครับ ทั้งหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ หลัก 10 คำนวณได้ 7 นะครับ ก็ 76 นะครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับ เป็นสูตรการคำนวณนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ